โคตรมึน
พี่ไก่ไอ้คุณไก่เขาถามเจมส์เหรอ
ฮะ
เขาถามหาเจมส์เหรอครับเจมส์ไป
ฮะ
เขา
ไหน
เฮ้ย KFC มาจาก
ไหนอ่ะ
โอ้
ไหนวะ
ไม่รู้ดิ
ผมก็ไม่รู้อยู่แล้วนะ
โอเคงั้นพี่เอกเงียบครับมาอัดตูด
ตูด ตูด
ทั้งคืนเหรอเนี่ย
เฮ้ยผมเบา
โอเคโอเคโอเค ได้
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวซันนี่
อะไร
มึงกลายร่างหรือว่ามึงอะไรวะ
เอาให้
เสียง เสียงเหมือนมึงกลายร่างอะ
แม่งเดินโคตร
เรื่องโคตรเลยอะ
นี่
เป็น
มึงอยู่ในโปรเจกต์ไททันเหรอ
โคตรสดเลย
กลายเป็นบอกนะ
น่ากลัว
เป็นการอัด
ไททัน
จริง
วันนี้ผมเป็นผู้ชายแล้วครับเอ้ยวันนี้ผมขอเป็น เมะแล้วกันปกติเป็นเคนตลอด
เป็นนี่เป็น
อัดตูด
มึงเอาไป เดี๋ยว มึงเอาไปเปลี่ยนชื่อมึงก่อน
ฮะ
พี่
เออไอสัตว์ไปเลย
ไปเลย
ทำไมอ่ะครับ
มึงบอกว่ามึงเป็นผัวเอกแล้วทำไมมึงไปบอกชื่อมึงยังบอกเป็น
นี่
มึงสับสนตัวเองไหมไอ้สัตว์ มึงสับสนตัวเองเหรอ
ไอ้หนูไปเปลี่ยนจริงๆด้วยเว้ย
ก็ไป อัดตูด
อะตุ
นั่นไง
แม่งไม่ทางรอด
ตกลง วอลเวอร์แลนด์2ว่าทรานฟอร์เมอร์ว่าหุ่นยนต์เยอะชิบหาย ยิงเลย
โอ้ย
ยิงยิงยิงเอ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียวด้านซ้ายด้านหน้ามายิงละ
เดี๋ยวพูดกันเรื่องเดียวกันปะวะ
สันอัดตูดเอง
โทษปิดหูพี่ปิดหู
โอ้
พี่กั๊กเป็นเหี้ยอะไรครับ
โห
ดูเหี้ยอะไรอะครับเขา
เอ๋เลย
อ๋
อัดตู้กันอยู่อะครับ
อกูดูพวกมึงตี้กันอยู่ไงกูบอกด้านซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยอะไรแบบนี้
อ๋อ
ยิงให้เข้าเลยแบบนี้มึงอย่ามึงต้อง
ยิงให้เข้า
เอามือแหวกด้วยอะไรด้วยไม่ใช่มึงจะใส่ก็ใส่เลย
มันต้องมีการกำกับดูแลด้วย
ใช
กับ่
ควบคุมมาตรฐานดีมาก
โอ้โห ไม่เอาไม่ฮะเอาการจะอัดตูดใครสักคนหนึ่งถ้ามันลีลาเยอะขนาดนี้ผมว่าเอามือไปชักว่าวงังน้ำแต่ขวดสปอนเซอร์ดีกว่าว่า
ไม่ซันนี่เธอต้องลองกับพี่กัน
ไอ้เหี้ยพี่เขาเป็นผู้
เพราะว่า
การ
หญิง
เขาจะ
อย่าเลยครับหน้าเถื่อนหน้าเถื่อนอย่างกับโจะอย่างกับคนเฝ้าซ่องไม่เอาหรอกครับจริง
ตาย
<laughs> ไม่โหดร้ายอย่างนั้นน่ะตอนทำแกดูหน้าตาเถอะฉันไม่เห็นแกจะดูหน้าตาเลยแกก็เอาหมดไปแล้ว
อุ้ย เฮ้ยถึงฉันจะเกย์
ทำไมไม่รู้อ่ะ
ถึงฉันจะเกย์แต่ฉันก็เลือกหน้าตานะยะแหม
ทำไมไม่
เอาละเอาละ
ไม่ใช่เออ